สวัสดีครับ จากร้าน Varith Audio and Access นะครับ คันที่เห็นเป็น Lexus NX สามร้อย นะครับ น่าจะประมาณปี สิบหก หรือ สิบเจ็ด โดยประมาณนะครับ โอเค คันนี้เข้ามารับประกันก็คือโดยการติดตั้งระบบ interface นะครับในส่วนของดิจิตอลทีวีและกล้องหลังนะครับ อ่า โอเคเรามาดูละกัน ทีเนี้ยผมที่ได้เสียงที่เข้าอยู่ตอนนี้ก็คือ เอ ยู เอ็กซ์
นี่คือโฉมหน้า
อ่าอันนี้ผมติดตั้งปุ่มกดไว้ที่นี่นะครับ ก็คือกด เดี๋ยวผมกดให้ดู
ค่ะ
เราอายุเยอะแล้ว
อ่าครับ ก็อยู่ใน ฟังก์ชันของตัวดิจิตอลทีวีที่เรา add เพิ่มไปนะครับ การใช้งานเปลี่ยนช่องนะครับ ก็โดยจากรีโมท
ชมพูนิดนึง แล้วก็ความกลมของเขา
เนี่ยครับ โอเค
ก็จะมากกว่า
เพิ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่ multifunction ได้เช่นเดิมนะครับ หรือที่ตัว unit มันก็ได้เหมือนเดิม
สถานเลยเหรอ
ดีสุดแล้ว ทำไปปรุงอาหารทุกชนิด
คือหมายถึง
อ่าโอเค เราจบในส่วนของดิจิตอลทีวีแล้วกัน อ่ามาในส่วนของกล้องหลังนะครับ ก็เข้าเกียร์ปกตินะครับ เป็น auto อยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
คือเป็นระยะกลาง
กลางเลย
พอดีกล้องมันย้อนแสงนะครับ แดดมันลงที่หน้าเลนส์ก็เลยมันจะมืดนิดนึง
เป็นยังไง
อ่าครับ ถ้าเราอยู่ในส่วนของเมนูดั้งเดิมก็คือในหน้า interface เดิมของรถนะครับ
เปรี้ยวจี๊ด
อ่า เข้าเกียร์ถอย
เปรี้ยวเลยอ่ะเปรี้ยวจี๊ด
อ่าก็ใช้งานได้ตามปกติเช่นเดิมนะครับ
มีความหอมใช่ได้
โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับร้าน Varith Audio and Access นะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ สาม สี่ สาม สาม สอง นะครับ
อันนี้ไปทำกับข้าว
ขอบคุณครับ
จะเอาไปสักสามกระปุกนี้ได้ไหมพอไหม
เอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลยเราเอาไปแจก